มันแค่
ถ้าเจ้าสิเอาหน้ามันเพียงกับตัวนี้ก็ตอกลักอยู่นี่เจทางนี้ก็เน่งไปพุ้น
จะเอามาเอาทางนี้บ่
บ่แม่น เออ เจ้าเอาเชือกมาก่อน เดี๋ยวเจ้าค่อยถูขึ้น เออ เบิ่ง เอาส่ำใด ส่ำประมาณนั้นปูนพอบ่
โดย
นี่ เจ้าต้องเอาขึ้นเชือกฮะ ถอยๆ ขึ้น เออ นี่ ตอกเจ้า
ยำออกมาจักหน่อย
ตอกแล้วก็เกี่ยวบาดนี่
มาเด้อแม่นวลกินตำข้าวปุ้น มาเด้อ FC เบิดทุกคนกินข้าวปุ้นนำกัน
กิน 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 เพิ่นว่า กราบทักทายสบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าคือเก่าคือเดิมเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามน้องส้มโอคือเก่าคือเดิม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวปุ้นมาเนาะ ก็บ่มีน้ำ ซื้อแต่ข้าวปุ้นมาให้ทางน้องเพิ่นตำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อน้ำนี่ก็ย้านมันบูด เพราะว่าแม่ค้าชาวขายนี่ใส่กะทิเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อมาฮอดมาถึงคือว่าอากาศก็อบอ้าว มันฮ้อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตากแดดหน่อยหนึ่งก็กินบ่ได้แล้วเนาะ ย้านท้องเสีย เพราะว่าช่วงนี้ก็ โอ้ย หน้าฮ้อน หน้าหมากม่วงสุก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนก็มักเจ็บ มักเป็น มักลงท้องเนาะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็คือว่าหั่นน่ะ เป็นผ่านมานั่นก็เกือบเอาบ่รอด แต่ว่าบ่ได้กินหมากม่วงดอกเนาะ แต่ว่ากินเนื้องัว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซี้นงัวหั่นล่ะ กินลงไปจักพักหนึ่ง ก็มีอาการปุ้นท้อง แล้วก็อยากอ้วกหั่นล่ะ พี่น้องเอ้ย หลังจากอ้วกแล้วก็มีแต่เที่ยวเข้าห้องน้ำเนาะ ก็ระมัดระวังกันพี่น้องเอ้ย ก็มื้อทางสาวนวลได้ยินข่าวก็ โอ้ย เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ เนื้องัวนี่มีพยาธิว่าซั่น เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็ขอขอบคุณขอบคุณไปทาง FC อีกรอบหนึ่งเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คือว่าเขาแล้วเนาะ ยังแบบบ่แข็งแรงปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ก็พอไปได้อยู่เนาะ บางทีก็อยู่เฮือน ทางสาวนวลก็บางทีก็ออกมานอกเนาะ บางมื้อช่วงนี้ก็เลยบ่ได้ไปทุกมื้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก่อนอื่นเนาะ ฝากพี่น้องเด้อ FC เบิดสุขุสุขคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้ทางสาวนวลแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย พอมีกำลังใจสู้ต่อเนาะ โดย จั่งใดก็พุ้นละ เข้าไปหาทางย่าน้องส้มโอ และก็น้องส้มโอพี่น้องเอ้ย กำลังจักสิเฮ็ดหยังเนาะ หน้าบ้านนี่ละพี่น้องเอ้ย โดย ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂອ້ ย่าหลานสิพากันเฮ็ดหยังอันนี้ ฮะ
สบายดี
สบายดี สิแต้มปะลัง สิเฮ็ดเต้หน้าบ้านเด้ ชื่ออยู่บ่ได้จังได๋เนาะ
บ่ซึ่งเด้ มันเบี้ยวเด้นี่
เบี้ยวไปไสบัด
ตกลงจะสิเฮ็ดไปทางใด
เฮ็ดยาวๆ มาดิ
ช่างใหญ่พาเคิ่งเนาะ โอ้ แน่คักแน่
แม่นบ่
เบี้ยวหั้นแหละ
เบี้ยวไปไส
เบี้ยวไปพุ้นแหละ
เห็นบ่
ต้องยับเข้ามาใน
นางโบแทกให้ได้หั่น
เอา มันเซิงกับไม้เด้
ไม้หยัง
ไม้ก็จะตอกเขาแหละ
มันก็เว้น่ะ อยู่เฮือนยังฮู้จักว่าเว
เออ เซิงแล้ว
เจ้าเฮ็ดเซิงแล้วยังว่า
เซิงแล้ว
บ่เซิงเด้ ถ้าเซิงพี่
เออ ได้แล้ว
จะสิเอาสุดเด้งได้บ่ ได้บัดนี้เลย
เอามาฮอดครึ่งหนึ่งยานหนึ่งก่อน
ปูนนี่แหละ
ใจอยากเฮ็ดลงมาฮอดพี้แหละ ยันปูนอ่อน
เอามือกุดบ่เบิ่งนะ เอาเป็นหยังมือเบิ่งนะ เอาเป็นเท่าใดบัดนี้ ซ่อนยังไว้ เออ นั่นบดอยู่เด้ โดย สิเทกันเจือน ปลูกซะแหละต้นมะนาวค่ะ
ยัง ยัง
ปาติโทยังบ่ได้ปลูกอยู่
ยังเอาไว้อยู่ใน
โอ้
หากะเสียหญ้าเมื่อวานนี้ อนามัยขุดนาน ว่าสิปลูกจังได๋เนาะ
เจ้าต้องเคิงใส่กับหน้านี่โลด ให้มันเพียงกับหน้าตัวนี้ ไม้นี่นะ เส้นสายอันนี้ ไม้เพียกเจ้านี่ เชือกเพียกเจ้านะ
เฮ็ดได้บ่
ให้มันสูงระดับ บัดเวลาเจ้าถู ให้มันถูกับเส้นโลด
กับตัวนี้
แม่น
โดย เออ แค่นั้นบ่
ตำไว้นี่บ่ได้
แต่ว่าคันให้เพียงกับตัวนี้เนาะ
แม่น
ให้เพียงกับ
ถ้าเจ้าสิเอาหน้ามันเพียงกับตัวนี้ก็ตอกหลักอยู่นี่เจทางนี้ ก็เน่งไปพุ้น
จะเอามาเอาทางนี้บ่
บ่แม่น เจ้าเน่งมาเพียกนะ สิบอก เจ้าดึงขึ้นเพียกตัวน่ะ อันเชือกให้ขึ้น
ดึงเชือกขึ้นแล้วก็
เออ เจ้าเอาเชือกมาก่อน แล้วเจ้าค่อยถูขึ้น เออ เบิ่ง เอาสำได้สำประมาณนั้นปูนพอบ่
โดย
โดย
ปูนสองปูนสอดสอดซ้อนสอด
นี่ เจ้าต้องเอาขึ้นเสือกฮะ
ซ้อนสอดก็ได้
ถอยขึ้นเออเอาเจ้าปักมึงดูบาด ตอกลงบาด ข่อยว่าเบี้ยวอะนะ
มาพี่เนาะ
นี่
เออซึ่งละ
เห็นบ่ นางโอมยังออก
เซิงแล้วบาด
นางโอมยังเอาให้เอาออกคนทาง
ตัวใดก็เซิงบาด
น้องบอกมาหาสิที่มวยต้นไม้สอด มวยหรือ นี่ตั้ง
นี่
เอามาอีกดูหลักเอา
หาใหม่มาอีกตัวนั้นอยากสูง ยับลงอีกเสร็จมันนะ ให้มันเพียงหน้าปูนโลด เออเอา
นั่นบ่ ได้บ่
ต่ำโห จะบ่ขึ้นอยู่ ตาเที่ยง
ตาบเถียงครับ
เสียงนี่แห่งป่า แห่งพญาเวสับ
<laughs>
<laughs>
เออเอาได้แล้วนี่
ยับเข้ามาอีกจะน้อยยับออกมาจะน้อย
ตอกเจาะ
เก็บออกไป
ตอกแล้วก็เกี่ยวบาดนี่ หัดบาดนี่
เอาเห็นยังอีกพวงน่ะ
บัดเทกเด้
เอาอย่าไปอันนั้นเลยอย่า
ก็เอาขึ้นนะเสร็จนะก็เอาขึ้นให้มันเพียงกันเสมอกับมุมนี้
เอามายังไม่เม็ดน่ะ
เอออยังน้อยจ้ะ
ก็เลยมองไอ้หน่อยนี่
อยากเทกเบิง
เฮ้ย
เราอยากเทกเจนี่เจนั่นมันซ้ำกันบ่ล่ะวะ <laughs> เดี๋ยวผู้เป็นสร้าง
นั่นแหละ ไก่กวดบ่ไปบ่มาบ่มเจ้าของกวดอีกคือเก่า อย่าให้มันสูงเท่านั้นแหละอย่าให้มันเละๆลงมาพี่สิครับ
ไม่เคยดีอยู่
แทกแทกไว้ว่ะเดี๋ยวจะแทกเวียดก่อนว่ะ วันนี้อนามัยวัน
อนามัยทางไหน
อนามัยสวน
อนามัยสวนขุดอันน่ะนาน
เสียหยา
ไปจังไหนนานเลย
ได้สองนานสามนานแห่งต้นหนึ่งอันยอมทันได้ตีนาน แต่ว่าตีคู่
สีนาน
<laughs> ผู้เห็ดบอกเห็ดคือคู่มันเด้อก็จอกไกลๆกัน <laughs> กินเอามาเห็ดใส่กัน ยาวๆใส่กันนี่ เดี๋ยวทั้งมองดอกไม้บนปลูกดอกไม้หนูเขาน้อยว่าสิเอาผักบงใส่ลองเบิ่ง
เอาออกมาแล้วดอกไม้นะ
เอามาเลย
สีลงปลูกผักบกนี่ไง
เอามาเลย ลองปลูกผักบงมองน้ำฝนตกเลยน้ำมันขึ้นนะ
ผักบุ้งอันนั้นหั่นบ่
โอ้ my god
โดยผักบงอันในหั่นเด้ เดี๋ยวมากะบงลองเบิ่ง ເຫັນເຂົາເຈົ້າອັນເລີຍ. ໂອ້ ສະບາຍດີເພິ່ນລະບໍ່ນີ້? ສະບາຍດີ ເຂົານ້ອຍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສະບາຍດີດອກວ່າ.
ສະບາຍດີ ແຕ່ເຫິງ ແຕ່ປີມັນປ່ຽນ.
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ.
ເຮັດຫຍັງ?
ສະບາຍດີຮອບສອງ.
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 ສົມໂອ ແມ່ເອົາເຂົ້າປຸ້ນອັນນັ້ນມາຕຳໄປ.
ອັນແລ້ວກໍມື້
ຕຳເປັນຢູ່ບໍ່?
ຕອນນັ້ນກໍອະນາໄມໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ ແລ້ວກໍມາອະນາໄມຕົວເອງເນາະ ຕອນນັ້ນ ແຟນເຮົາກັບແຟນເພິ່ນ.
ເຈົ້າເຂົ້າໄປທາງອັນໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ບອກບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ບອກ.
ເອີ ເຫັນມັນຫົກກໍເລີຍເຂົ້າໄປທາງ.
ໂດຍ.
ເອົາ ດີແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຫັນແລ້ວບໍ່? ຄັນເຫັນກໍຊິເຫັນນຳພໍ່ເຮີມ ພໍ່ບຸນ ເມື່ອວານ.
ໂອ້ ວານລາວມາບໍ່?
ໂດຍ. ເພິ່ນມາເຜົາຖ່ານ ແລະ ຍັງບໍ່ຄັນຄໍ. ໂອ້ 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 ເປີດໃຫ້ຍັງລະ?
ເປັນຈັ່ງໃດ? ໂອ້ ຈວດຈາດແທ້ນີ້.
ໃຊ້ສອບມາເຮັດຈັ່ງຊີ້.
<laughs> ຕຳເຂົ້າປຸ້ນສົມໂອ.
ເປັນຕາແຊບຢູ່ພຸ້ນນະ.
ເອົາຫຍັງໃສ່ລະລະ? ປາແດກບໍ່? ປາແດກປຸງບໍ່?
ປາແດກປຸງແດ່ ແລ້ວກໍປາແດກອັນນັ້ນແດ່ໃສ່. ເປັນໄດ້ລະ?
ແຊບຢູ່ດອກ ກິ່ນຫອມຕວດໆຢູ່. ໂອມັກກິນກໍເລີຍຊື້ມາ ຊື້ຕອນສົມໂອວ່າ.
ໂອ້ຍ
ໃຊ້ນ້ອງໂນດໄປໃສ?
ໄປໃສບໍ່? ໂອ້ ຊີມກ່ອນ.
ມັນເຂົ້າແລ້ວ.
ມັນເຂົ້າແລ້ວ. ຈັກແຊບຈັກນົວ ໄດ້ຈັກນົວແຊບແຕ່ແລ້ວມັນເຂົ້າແລ້ວ.
ແຊບໄດ້ບໍ່ລະ?
ຊີມມັນກ່ອນແຕ່ວ່າ. ໄປໃສແລ້ວ?
ເອົ້າ ຜັກຂະແຍງ ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ນີ້? ໂອ້ ມີຜັກຂະແຍງເນາະ ປີນີ້ກໍໄດ້.
ຂະແຍງຕັ້ງແຕ່ມື້ເຂົາໄດ້ເມືອແຕ່ມື້ນັ້ນແຫຼະ.
ເຂົານັ້ນບໍ່ ເຂົາບົ່ງຂາຍບໍ່?
ເຂົາຊື້ຕິ ແລ້ວມັນບໍ່ງາມ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າເອົາມາໃຫ້. ເອົາມາຕາກແຫ້ງວ່າຊັ້ນ ລືມໄປເລີຍ. ເອົາໜ້ອຍດຽວໃຫ້ຄົນນັ້ນແດ່ ຄົນນີ້ແດ່. ໃສ່ກະໂຕກ
ຄືຈືດແທ້ລະ ປາແດກຄືບໍ່ເຄັມ. ແຊບເດີຕິ ສົມໂອ. ຊິມອີກ ເອົ້າ. ເປັນແນວໃດ?
ຈາງ.
ຈາງ ເອົາປາແດກໃສ່ເດີລະ. ຊຸບລອບສອງ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຕົວເອງເຮັດແກ້ໄຂໄດ້. ໂອ້ ປາແດກນີ້ບໍ່ໃສ່?
ໂດຍ.
ປາແດກອັນນັ້ນເດ້ກໍມີ.
ປາແດກປຸງກໍບໍ່ໃສ່ ປາແດກປຸງນະ.
ຍັງບໍ່ທັນໄຂຊ້ຳ.
ພໍດີເບິດເລີຍ ໃສ່ເບິດເລີຍ. ເອົາເກືອໃສ່ອີກ ໃສ່ວ່ານັ້ນ ຫຼືວ່ານ້ຳປາໃສ່. ຈະໃສ່ເຜັດໂພດເລີຍ.
ສີ່ໝາກ.
ເຈົ້າ ພາກັນກິນເຜັດອະດີ. ຄືບາດ ສີສັນ.
ເປັນກວກຜັດບໍ່ມາເນາະ.
ກວກບໍ່ມາ ອີກກວກເອົານ້ອງ ກວກຢູ່ເຮືອນມານີ້ ມາກໍຍາກລະເອີຍ ບໍ່ມີໃຜຢູ່ເຮືອນ.
ໂດຍ.
ຢູ່ສອງພີ່ນ້ອງເຂົາມື້ນີ້ ໂທຖາມຢູ່ ແຕ່ວ່າໂທບໍ່ຕິດ ວ່າກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ ວ່າແມ່ນວນກໍເປັນຫ່ວງຢູ່. ສ່ວນຫຼາຍເຂົາກໍຢູ່ບໍ່ຈັກເວລາກິນເຂົ້າ ເດັກນ້ອຍຊ່ວງນີ້ມັນກໍໄຂ້ໆໜາວໆ ກິນຫຍັງກໍບໍ່ແຊບ.
ໂດຍ.
ຫື?
ແມ່ນວນຊິມເບິ່ງເນາະ.
ເອົາໃຫ້ແມ່ນວນຊີມ ແມ່ນວນທ້ອງບໍ່ດີ <laughs> ແມ່ນວນທ້ອງບໍ່ດີ.
ແຊບນະແມ່ນວນເອີຍ.
ແຊບກໍກິນເດ້. ເອົາອອກກ່ອນນະ. ແດດຈັນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຫຼິ້ນນອກສົມໂອມານີ້. ຖືວ່າອັນຕົ້ນໝາກແປດເຈົ້ານີ້ ມັນດົນເນາະ ຊ່ວງໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ຝົນຕົກຮາມແລ້ວເກີດໃບອີກບາດນີ້. ບໍ່ຕ້ອງອັນນັ້ນມັນ ສິດມັນ ເອົາໄວ້ກິນໝາກກິນຜົນ. ອ້າວ ມາເບິ່ງທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ມັນກໍຂຸດກົ້ນ. ປູກຫຍັງແລ້ວເດ້ນີ້ເນາະ ຄືຫົດຄັກແທ້ນີ້ ຄືຫົດນ້ຳເດ້. ໂອ້ ກຳລັງຂຸດຄູພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຊິປູກຊິຝັງເນາະ. ຈູດ ກວ້າງເຕີບເນາະ.
ກິ່ນເໝັນໆເນາະ ກິ່ນຫົວຫານບໍ່? ກິ່ນສີເໝັນໆ ຫົວຫານບໍ່ບະ?
ເໝັນກິ່ນນ້ອງຂີ້ຕົມ.
ຮຽກວ່າຫົວຫານນະ.
ໂອ້ຍ ເໝັນຂີ້ໄກ່ເນາະ.
<laughs> ບໍ່ແມ່ນເໝັນຂີ້ໄກ່ດອກ ອັນນີ້ເໝັນສີເນົ່າໆ. ເຮີ້ຍ ເອີ້ນນ້ອງຫຼອດມາກິນນີ້ລະ. ອ່ະ ກິນ ໂອ້ ໃຫ້ອາວກິນນຳ. ແຊບບໍ່? ຫຼານເຮັດໃຫ້ກິນ ກິນນຳກັນ. ຄົກເອົາໄປກ່ອນອີກລະ ບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງ. ອ່ະ ກິນນຳກັນ. ຊີມເບິ່ງດູຫາ ເອື້ອຍເຮັດຫາ ນ້ອງຫຼອດ ແຊບບໍ່? ໃຊ້ສະບວງໄດ້ຊະ ບວງລີງບໍ່ມີບໍ່? ຄົນລະຖ້ວຍ. ເອົາ ກິນນະແມ່ ເອົາ ກິນ ກິນ. ແຊບບໍ່? ແຊບ. ເອົາ ພາກັນກິນ. ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າທ່ຽງບໍ່ ສຸໂອ?
ຍັງ.
ໃຫ້ແມ່ ໃຫ້ອາວຈານໜຶ່ງກໍໄດ້ ໃຫ້ອາວໄປ.
ຈານສີເຫຼືອງ.
ຫຶ? ເຈົ້າສີເຫຼືອງ. <laughs> ໃຫ້ອາວນະແມ່ລະ ໂລດ. ໃຫ້ອາວໂລດ ຕົວໃດກໍໃຫ້ອາວໄປກິນ. ກໍນັ່ງກິນດີໆເດ້ ຄືມາຫາຜ້າເຊັດນະ ບ່ອນເປື້ອນນະ.
ປາໂຕ
ຫື?
ມີແຊບແລ້ວວະ?
ປາໂຕ ຍັງແຊບນະ.
ຍ່າເວີຍ ຢ້ານບໍ່ແຊບ ຍ່າ
ບໍ່ແຊບກໍຢ່າແຫຼະ ສົມໂອກັບນ້ອງຫຼອດກິນເນາະ ຍ່າບໍ່ໄດ້ກິນນຳເນາະ.
ແມ່ນວນກິນນຳບໍ່?
ກິນໄໝລະ ກິນແມ.
ບໍ່ໄປກິນ.
ນວນຊື້ມາໃຫ້ຊື່ ກິນໃສ?
ຢາກແມ່ນວນແດກ.
ເອົາມາກິນພີ້ບາດ. ໂອ້ ສະອາດສະອ້າງເນາະເຮີ້ຍ ກະເບື້ອງເຈົ້ານີ້ເນາະ ບໍ່ໝົ່ນບໍ່ໝອງ ໃສງາມຕະຫຼອດເລີຍອັນນີ້. ໃຜຖູນີ້?
ວານນີ້ຖູ ຂະໜາດເປັນຄົນປັດ.
ໂອ້ ປ່ຽນຄິວກັນບໍ່?
ໂດຍ.
ຜູ້ໜຶ່ງກວາດ ຜູ້ໜຶ່ງຖູ.
ໂດຍ.
ຊັ້ນແມ່ ສົມຢາກໄດ້ເຮືອນງາມ. ເອົາ ຄືຄີບທາງນັ້ນນະ ຄືຄີບທາງກົ້ນ.
ຄີບແບບນີ້.
ໂອ້ ມັນຈັບບໍ່?
ໂດຍ. ຕົວນີ້ລອງເບິ່ງ.
ມາແລງພາກັນເທພື້ນ.
ໂດຍ. ຟັງເບິ່ງ ບາງທີກໍແມ່ຍ່າເທ ບາງທີກໍບໍ່ໄດ້ເທ.
ຟັງເບິ່ງມາແລງ.
ໂດຍ. ມາເດີແມ່ນວນກິນຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ມາເດີ FC ເບິດທຸກຄົນກິນເຂົ້າປຸ້ນນຳກັນ.
ກິນ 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 ເພິ່ນວ່າ ເຊີນແຊບເດີວ່າ ຖ້າຢູ່ໃກ້ຊິໄປກິນນຳນ້ອງສົມໂອຢູ່ ເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ນີ້ມັນຢູ່ໄກກັນ.
<laughs> เออ เสียดายมีผักกับเนาะล่ะเนาะ
โดย
ผักสลัด
ผักกะหล่ำ
น้องน่ะก็ผิดนำน้อง เอา <coughs> กกอันนี้ไปใส่
หยังก็
เอากกหมากถั่วแห่ไปใส่ เน่ากกถั่วแห่
เออ
นี่ว่า เออ
ขอบคุณเนาะ เหม็นเนาะ เหม็นดีใจแล้ววะ
คิดว่าเหม็นหัวอาหารสิดอก เฮาก็ได้
เหม็นขี้ตม
เหม็นขี้ตมเน่า ใบไม้เน่า
โดย
ก็ได้เหม็น
เออ เหม็นบาด ยังไปถึงนะ ยังบ่ทันได้ถูก
งามแล้ว เบิ่งยามใดก็ยังงามอยู่ สะอาดสะอ้าง บ่มีบ่วงคีบเนาะล่ะเนาะ บ่วงลิงเด้ สาง มี โอ้ ซั่นบ่ เออ เอา พากันกินบาดนี้ แม่นวลกับป้าเด้อบาดนี้เด้อ
โดย สบายดี
โดย สบายดี กับป้าเด้อ ตู้เด้อ
โดย สบายดี
โดย สบายดี
อร่อยไหม